ซาบงูจงอางนะนี่ ปอ ใหญ่เท่านี้นะ ระดับซ้ำ
มีมาด้วยผู้สาวนอนฟ้า
ผู้สาวกินข้าวปลาอีนอนปลาอี และจำพรยังมีมานนะ คำสอนใช่ว่าและอัน เผาซ้ายเผาขวาอยู่โอ้น่าอิจฉาเลย
อมหน้าอม
คืนมื้อนี้นี่โอ้ผู้สาวให้กินทุกคนเลยต้มงูสุดยอดเลยเมนูนะ
เดี๋ยวลืมละ
โอ้สเนม เนม หานำเนาะ
เอามาไหม
หามาไม่รู้โอ้
หนาวปะนี่
หนาววันนี้ เฮ้ยสาว
ห่มผ้าตรงพื้นนึงหนาว
เอเลอร์จ้ะยังดีหนาวนะ
เอามากอดเราเลย
โอ้
ว้าว
เอาทักทายสบายดีตอนค่ำๆทุกคน
นี่มันนั่งใช่ยังนี่ก็ว้าวเยอะ
เอาตอนนี้เฮาย้ายบอลมาพี่นะ เดี๋ยวพากันไปเซลมองก่อน มื้อนี้เลินตำแหน่งเด้อมื้อนี้เด้อ เธอบ้าคำสอนไปล่าเห็บ
ทางบก
เนี่ยเนาะคอยกันย่างตามละตามทางคือเก้า
ส่วนคอยสิ ไปล่าปีงนะคอยนะ เดี๋ยวอันไป ให้ผู้สาวไปลงน้ำก่อน ไผสิไปลงน้ำค่อยๆนะ
ยังมาขึ้นยังมาขึ้น
ยังมาขึ้น
ไปบ่
พอมี
ไปบ่ ลงน้ำปิงหลายเลยไปบ่
เดี๋ยวเฮาสิ
ไปแม่สเต็ก
ไปเซอร์มองทุกคนเลยนี่มองกับมองสามดากนะ
ไปน้ำมันทอง
เดี๋ยวสมเฮาสิเฮียหมูนะไม่ได้ไปยามลายมือแล้วทุกคนเลย เขิงก็ไม่ได้เป็นนะเพราะว่านุ่งเสื้อขาวมาเอาเสื้อขาวมาสองตัว ถ้าว่าสิเป็นก็จะมันดำทุกคนนุ่งเสื้อไปก็สิลงน้ำลงน้ำมากก็จังเป็นนะก็ ไปหารัดแรงเลยนะ เอาหากินเลย เคยจะขำแล้วทุกคน คือว่าข้าวเดี๋ยวนึงมาป้านะขำไวเลยมีท่านเฮ็ดเพื่อซ้ำ เดี๋ยวไปเสื้ออยู่ห้วยเตยมองกะ เขาบ้าคำสอนเพิ่นไปเสื้อกลับ เป็นนาทีเดียวนะ คำสอน ไปทางนั้นนะ
ไปซื้อครับนี้กับใกล้นี้แต่ก็เกี่ยวมาในนี้
เออ อย่าเฮ้ยยุ่งคบผู้สาวก็ได้ตัวเพิ่นเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวก็จะปัดเธอทำอย่างเงี้ยนะ
เออในนั้นแล้วบ่
เพื่อไฟแม่งไหมเพื่อต่อ
อันนี้เราดูแลอย่างดีได้เธอนานะ
เออ
เธอนาเขาก็มานะมี
เงาคันยุ่งครบ
เออขันยุ่งครบมาค่ะรับรองเขาบ่มานั่นแน่นอน
ครบ มานะ
คันว่าพี่แม่นเมื่อหาจ้อยโทรหากันเป็นขโมยจะได้
ไปดู ไปโยไปลงน้ำนั่นไปดิ
ว่าเธอจะไปลงน้ำสนาวได้
<laughs> โอ้ยตุ้มผ้าเอานะ
ถือผ้ามาบ่
<laughs> ยุกเป่าไอ้ที คำสอนต้องมานเด้อคำสอนเด้อ
มานี่แหละ
เฮาได้ห้าโตสาม
เอ้าประมาณมันบอกแม่นสายล่ะ
ได้กินย้อนคำสอนนี่ได้มาป่านี่ครับ
บ่ได้กินแล้วมื้อนี้ไปคิวลืมมองพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวสิเลาะขึ้นใส่มองถึงพละมองกะ ป่ากะจักแน่เลิกปีนี้ สลามาเห็นเมื่อนั้นเสือหน้าโจเคอยู่นะ แต่ว่าเฮาก็ยังไม่ทันเซอร์ไม่ทันแน่ใจทุกคนเลย มันอยู่ในน้ำป่ากะ โอ้ผู้สาว มื้อนี้ จำขามามีมามีเนาะมื้อนี้เนาะ โอ้ โหปืนเธอเบิ่งอี
ลงน้ำต้องใส่ขาสั้น
เดี๋ยวใช้อันผู้สาวลงน้ำก่อนมื้อนี้นะ ทีมงานนี้นะ
อย่าใส่พอได้
ฮะ
มา คอยมากับไผ่คง
โอ้วันนี้นั้นเส น้ำเขียวเนาะ
เท่าไหร่เลย
คนไส้หูจักทางอยู่บ่เด้เนาะ
แต่จะมาอาบน้ำดินอันนี้แถวนี้นะ
เดี๋ยวไปฟังพี่เด้อ เสื้อนี้เนาะชู เสื้อนี้เนาะลางนึงเนาะ เพราะว่าเราเห็นปลาหมู่นึงเนาะนาน
ไม่จุ๊บๆอยู่เนาะ
ฮอดบ่เช้านะจุ่มมันนะ
อยู่ว่านแหลงไปเด้
<laughs> เดี๋ยวเราสิเอามองเสื้อนี้ลางนึงทุกคนเลย
ไม่เคยเห็นปลาแบบนี้นี่
ป้าเป็นแต่แซ่บเลยเนาะ
เดี๋ยวลกเสื้อมองได้ ลงไหมเนมลงไหม
บ่ได้น้ำเลิกกัน ท่วมกับแมปเลย
มา เดี๋ยวสิดึงมองลงปุ๊บก่อน โอ้ขับสอนเฉพาะเดี๋ยวมันยังมีการลงน้ำนะ มันเย็นทุกคนเลย โอ้ตัวเย็นเลย
นะนี่เห็นบ่มีไฟได้จะลุกจะเละอยู่
ชิเลอร์ โอ้ยเลิกชู อับ จับได้ใส่อ๋อตัว รีบ เลิกละ อุ๊บ อุ้ยรีบ รีบ รีบ มีคงดินนี่ช่วย นี่ไง เอานี่เนาะ หมอเจาะ อื่นสาวกับปดพี่แล้วนี่ จับก่อนเธอใช่เด้อ สลอยไปกันนะ เอ้ย ตั้งเย็น
ถึงใจ
มองกะเสื้อไปไปไปมาทุกคนเลย พอหาวปงปลาหกนั่นนี่แล้วก็พี่เนี่ยเดี๋ยวไปเสื้อล้างใหม่ก็ ป้าปะกำเนี่ย ลึกเลยหนามเนี่ยนะเย็นเขาเจอเลย ไปสู่คุณเจอมองเติมกู เห็นบอลเลอร์ปลาเองเซอร์เนาะ มองกะ เสือนี้ได้มองเนี่ย ป้าทุกคนพอจะดีนเมื่อกี้นะ สาบงูจงอางนะนี่ ปอ ใหญ่เท่านี้นะ ระดับ ซ้ำแข็งพู้นแหละ เบิ่งตะเกียบมันนะ โอ้ นะ เฮ้ย สาบจงอางเนี่ยนี่นะ มาได้ช่วย <laughs> คอยจะตกใจทุกคน
ว่าจะถ่ายอยู่ตัวตกจากทางเรียนท่านนั้น
จุดย่านทุกคนเลยสาบมันนะมันง่ายนึง
ตัวจริงเนาะตัวจริงแบบมันก็นั่ง นิ่งอยู่นะ
ตัวจริงมันแห้งเป็นตะย่านไม่ใช่เอ้ย
มันเป็นงูเฮ้ยนะ
จงอาง
งูมีพิษ
ได้เห็นตัวจริงนี่ก็ไม่เคยเห็นตัวจริง
งูมีพิษ
งูเป็นน้ำไปแล้วนะ
เดี๋ยวป่า น่าสู ป่านั่นเรียกแต่เทิงพี่เห็นได้ช่วย
น้ำนี่สอง
ได้นายิงป่าได้นอทายิงเป็นหมู่อยู่หลุมพุ่น
อร่อย
แม่นบ่ เห็นอยู่ป่านะไปส่งเสริมมองเทิงบ่
เนาะ
พอได้มีผู้มา ปล่อยมองเคยได้มา <laughs> ผู้เดียวข้างสั้นแล้ว เดี๋ยวสิใส่ว่างใหญ่นี่ทุกคนเลย
โอ้โหนี่นะเนาะ
ห้อยเตยนี่นะ บอดี้เฮาเซอร์นี่ห้อยเตยทุกคนเลยมองนะ ส่วนมาเนี่ย ปล่อยมาลด ปลารถ
ปลารถบ่เนี่ย
ปลารถ
มีเส้นบ่
ฮะ กลับก่อนจ้ะ เฮาสิหาเฮามองเส้นก่อน เฮาอันใส่ป่าหกนี่ทุกคนเลยโอ้มือก็เส้นยกๆเลย นี่เส้นนี้นะ เดี๋ยวใส่ตัดเปิงไปเปิงมาเอา ใส่ ป่าขึ้นมาแต่เทิงบ่แน่ขึ้นมาแต่หลุมแน่ทุกคนเสื้อตัดโหยเอา อุ้ย หนาวเท่าน้อ แล้วช่วยไป กอก
ไม่ได้หามือประจำ
<laughs> เอาขามาโซ่จุดนี้นะ แต่บังเอิญโซ่เชยุ่ง
มันก็สิค้างอิ่ม
ตอนนี้เห็นปลาลังไปเก็บเครื่องเก็บของ ตนขายชู เดี๋ยวมาแต่ใส่อันใส่หม้องนะ สิไปเบิ่งอัน พุ่นแหละ เหวหมูป่าพุ่นละทุกคนเลย บ่ฮู้ว่ามัน แยกตีนแล้วก็บ่จักปะนี่แต่ว่าอาจจะขำนะเพราะว่าไก่มาหาไก่ ไก่ก็จับเป็นแล้วทุกคนมาแต่ บางเทื่อพบหมูลงอัน แม่โบกอีก <coughs> มาวันนี้คำทุกคนเลย ท่านฮอดแหวซ้ำนะ พอดีหาเงินเข้าไป เห็นนกข้อก็ไม่ได้ยิงซ้ำทุกคนเลย บินไปก่อน มันขึ้นค้อนนะแต่ว่ามันเห็นเขาก่อน เลาะการเลาะขึ้นเสียเหวแล้วไปเอามาบนดงนะทุกคนเลย เชื่อเป็นสียาวนะ พอรามพอดีรู้จักทางไปทุกคนเลย ของแนวมากก็ลัดดง จะเลยลงข้าง เป็นหัวห้องนี่แหละ มีเป็นไฟแล้วกลางคืนนะ ไปกลางคืนมีแต่หลง โอ้ มีได้แมบหลายมือนะทุกคน มันไม่ได้ลงมาเคยแต่หึงตามเบิ่ง ตั้งแต่มือค่อยพอไปตามเบิ่ง เอาละเหี่ยว เสือนี่เหี่ยวขี้ตมทั้งหมดแถวนี้นะ มึงนี่มันดุดนะทุกคนโทรมาแถวนี้นะ หาท่านมาดุดที่ได้แต่หึงเลย ออกมาได้เมยขนาดทุกคนเลย โอ้ไม่เคยลงตอนนี้ก็ลงดิ ทางเส้นนี้เที่ยวตลอดนะ แต่ว่าไม่ได้ลงมันนี่นะ ตายแล้วเป็นอันนี้ก็เป็น ออกมาได้เสียวโอ้ยก็เป็นน้ำโพยนะทุกคนเลย มีจักคนทางไป เมยดิ กับลมนี่ย่านงามไหมพอย่าน หลงอยู่กลางดงไว้จะออกมองต่อนานทุกคนเลย มีไปมีมาเพิ่น ลัดไปลัดมาเป็นลง มันก็เป็น การเลาะมาไปนี่เลยก็ได้ โคมกะ <laughs> แต่ยังปีนนะทุกคนเลย มันโหมัน ลุยเลย มันลุดลงลุดลงเลยมันอ่อน น็อตมันไหม้นะ เข้มหนาวของสีแซว โอ้ยนะ เดี๋ยวเลาะเมื่อบอนมันละมันนี่นั่นเลยกะพอๆกันอยู่บอน พี่พอไปทุกคนไปกะล่ม มาตะล่ม เดี๋ยวสิลัดขึ้นไปดงนี้นะ เสือบอนผม เอา มีได้ไม่โทษได้
มันอันนั้นละ
มาฮอดที่พักแล้ว
มันกูดมันพอออกไปนะ
กดเท่านึงอะไรกินฮ้อนแล้ว
เนี่ยเลยเนี่ยเลย
กินข้าวอิ่มแล้วได้ทางนี้ได้
งามขนาดน้องมันนี้เนาะ
งามดอ
แต่ละคนนะ งั้นเต็มตัวนอนมาเลย
เตรียมตัวนอนแล้วเข้าก็กินอิ่มเลย
เขานอนแล้วมาละ
กินข้าว
เจ้าเลย
เมื่อท่าดอ
อิ่มละ
พระวิทาคอย
เห็นแต่เจ้าแล้วมาสา
โย่ ทาเนี่ยเลิกค่อยเมยทาเลยจนท้องค่อยแห้งละ
ต้มน้ำ
น้ำมันโซ่เสียว
คันแม่นทาก็มากก็ มีได้ของฝากเลย
จะได้เจ้าของฟาดนะเนาะ
คนท้องนี่กี่โต๊ะอุตส่าห์ว่าไปหาของฟ้า
โยโน ไปให้รัดแรงกัน
ว่าไปหามาโทรมาให้เขากินไปแบบลงป้าเอา
ท่าแล้ว
โยเหมยเลยลบไปลบมา ได้เพื่อซ่อน
โอ้ค่อยมาได้ เนี่ยยาว
เฮ้ยเข้าไปห้ามซื้อ
เนี่ยของมักค่อยอีก
ป้า ตัว อันนั้นว่าเนี่ยมักจะนะ
เออคุณ
ปอจะได้โลนึงนะ จับน้ำ
มันลอยอยู่กลางดานมันขึ้นไม่ได้ลัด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 เดียว
นี่นะ
ให้จับเอา
โอ้ย โอ้ย ยาวนะทุกคนเลย พูดนะประมาณเมตรปลายบ่สอน
เดี๋ยวว่าเพชรป้า
ว่ามึงด้วยสอน ว่ามึงด้วยสอน
ว่ากว่าผู้เกือบยาวสองผู้
โอ้ว่าปลายเนาะ อ่ะมัน
เออให้ยูกิน
เอาไปนี่
ปลาตัวคำสอนจริงโอ้มีผู้สาวนางเผาอีกทุกคนเลย
โอ้
โอ้ไปแต่ไปเป็นเลย
ยนี่คือกำลังใจ
โอ้ตัว
แต่ว่าไม่ได้กินข้าวกับอิ่มนะคอยนะพระทองเอ้ย
เป็นได้
คุณนะ
มีผู้สาวนั่งข้าง
สุดยอดคำสอนนี่
เวลาไปหาอยู่หากินกับมารนะมีผู้สาวนั่งข้างพระทองเอ้ย เจอผู้สาวเจ้าเด้
มา หมานค่อยมีผู้ชายจะพ่อแล้วเป็นอันนี้นะหากินมาฮะ
โอ้ท้อง ท้อง ผู้สาวเจ้าเด้
จักจูเชอร์
สาวคิกนั่น
อันนั้นบ่
สาวเจ้าหนักไปเลยละ
รับ
ไปเชื่อละ
นอนแล้ว
นอนละ
โก้ยบอกว่า
จะพ่อแล้วยังมีมาน
ทุบมาทองนี่
จะพ่อยังมีมานผู้ชายนอนปะเลย
สาวนอนฟ้า เจ้ากินข้าวแล้วก็นอนป้าอีก
มีมาด้วยผู้สาวนอนฟ้าเลย
ผู้สาวกินข้าวปลาอีนอนปลาอี และจำพรยังมีมานนะ คำสอนใช่ว่าและอัน เผาซ้ายเผาขวาอยู่โอ้น่าอิสาเลย
อมหน้าอมหลัง
ก็เจ้าก็หาแล้วล่ะหามาหอดแล้วเจ้าก็ไปปลุกอะไรอยู่บนนอนพู
ปลาทุกงูสิงเนาะ สิงหน้ามาสอน
เดี๋ยวสิงหน้าได้
มาสิงดง
โอ้ยสิงดงดำเริ่มปะนะ
อันทราบเมื่อเว้นนี่นะน้องพรใส่ คันยิ่งได้ก็จักมีผู้กลับจักเพิ่ง
เจ้าบ่ซ้ำบ่จังนี้แม่นบ่
กว่า
กว่า
เบิ่งก็ซ้ำ
โอ้ขนาดนั้นจะมีน้อย
ตัวนี้
กลับใน
นะครับ
พอดีได้
นี้ซ้ำนะ
ซ้ำนี่
หน้านี่
คันจะมีรับ2-3 เมตรผู้ความยาวของมันนะงูลังเหลืองนะมีสั้นได้
ยุงลายเพิ่ นจนดินอุ้ย
ดีนโด
คิดว่าเป็นตัวจริงอันนี้ก็พี่เลยได้เห็นเพิ่นได้ที่เราเห็นเป็นงูตัวนั้นได้
ดินสาบ ยกคืออะไรเนาะ
งูเป็นๆได้ไปแล้วเป็นซาบ
มันหากันแล้ว
คืนมื้อนี้นี่โอ้ผู้สาวให้กินทุกคนเลยต้มงูสุดยอดเลยเมนูนะ
เดี๋ยวแนวมัน
ตัวเรียบร้อยนะ
คนงามจะไม่กิน
แต่เสีย
คนงามให้กิน แซ่บอยู่แล้วเนาะ
เดี๋ยวแนวมาแล้ว
ตางูก็ดี
มาถามค่ะ ถามพี่
ตอนแดงๆนะมันโทษเลย
เอาทุบ
อย่ารับละ
นี่ทุบแน่
ได้รับแล้ว
ตัว เสียบนึงนะรับนะ
ผู้นึงเข้าไปนอนแล้ว
โอ้ยผู้อื่นก็มีถามเนาะนั่งอยู่ห้างก็ดี
ตัว เนาะ
เนาะแม่นแล้วค่อยนั่งอยู่กับพี่ถาม
แต่ ถามผู้หาพ้นผู้บนดอนพ้น
มีได้อัดอันบนนอนเพราะยุ่งมีเฮาเนาะเฮาเงือบปิ
เป็นโฮงผู้นี้เด้เหรอ
นอนสาวกับเค้กนะ
มื้อเว้นนี่ก็ตกใจหมด <laughs> นั่นเลยดิมีมาอีกเด้อ
บ่แต่ตกใจเลยมื้อเว้นนี่เฮ้ยเอาชื่อๆนี่
ตกใจเล่นลงอะ
เออยันลงอะไรชื่อๆนะ
โยจักไปทางเลยทางย่าไปแต่เช้าปุ๊ยังมีมาอยู่
ไปช่องเธอสมอย
จักชั่วโมงเข้าไป
ไปบัด
ไปแต่8 โมง
ไปเจอไทยพระผู้วันนี้
ไปแต่8 โมงจัก
ทางพระเจ้าบัด
ไป
โมงมาบัดนี้
พระเจ้าบัดเว้า
มาฮอดแม่น11 โมงแล้วบ่
มีเห็นได้ว่ามานี่เยอะ
ว่าสิ 11 โมงบ่มาฮอดนะ
เออ11 โมงปลาย
11 โมงปลาย
3 ชั่วโมง พยายามมองสิเพิ่นมองมันยังอยู่หม้องเก่าอยู่
อย่าเบส
ฮะเป็นป่าเพราะใบมาม่านะ
มีบ่มันนอนนะ
ทางพวกอะ บนนอนทีมงานเฮานี่ นี่ก็นอนนี่ ผู้นึงนี่โซนตัวนี้คำสอนนะตัวนี้ โอ้สเนม เนม หานำเนาะ
เข้ามาไหม
หามาแม่โลดโห
หนาวปะนี่
หนาววันนี้ เฮ้ยสาว
ห่มผ้าตรงพื้นนึ่งหนาว
เอเลอร์จ้ะยังดีหนาวนะ
เงามากอดเราเลย
โอ้ จะพอแล้วยังโซน
ผ้ากระสองผืนได้ยามหนาวปะนี่
ยังโซนตัวมาป้านะพญายกก็ตัวนี้นี่เนาะ
เดี๋ยวแนวมาเลย
<laughs> นอนกับพ่อ
ไม่หาโผเลยไปได้เอาใช้มาป้ายบางทีได้
มาป้าไม่จะบังเธอได้เนาะ เพิ่นนอนกับคนใส่นะ โซนคอยเฮานอนคอยมีก้าเฮาทุกคนเลยเบิ่งดีกว่าหนูไอ้โซนแล้ว
ย่านสนิม
เดี๋ยวสิออกไปการกับบ่าวคำสอนก่อน บ่ฮู้ว่าสิหมานหรือบ่นะทุกคนเลยแต่ว่าซุมเฮาก็สิแยกเดี๋ยวไป แต่ว่าพักผ่อนจักเล็กจักน้อยเพราะว่ากินข้าวหาก็ยาเมื่อกี้นี้ทุกคนเลย
เติมน้ำกาแฟก่อนกาแฟก่อน
และ ฝากคำสอนต้มน้ำกาแฟก่อน เพราะว่าทางทีมงานเราก็กะเกมที่นอนเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนเลย เลยว่าฟิตก็ขอโทษขออภัยส่วนหลายว่าเยาะเดียวทุกคนเลยเฮากับทีมงานคนกันเอง เบิ่ง
กับมีเยาะกับมีโมนมีว่ากับมีได้โห
เบิ่งอันเขาจะโยมโฮแล้วเดี๋ยวนี้นะนี่พอดีละ
มาท่องนะไปทางเลิกกะย่านเขาแล้วมาท่องนะเขาดึงเขาเล่ากันยางเข้ามา
เออ
ผู้ชายสองคนนึง
ไปเซอร์มองก็ เขายันลงน้ำนะ โทษละ